สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวนิตยากรังสูงเนิน วันนี้เราจะมาติดตามประสบการณ์ชีวิตจริงของสาวประเภทสองคนหนึ่ง ซึ่งเธอได้เข้าร่วมวงการนางงาม ตั้งแต่เธออายุเพียง 15 ปี จนมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ และในวันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า เธอคนนี้คือใคร เธอได้ผ่านประสบการณ์อะไรมาบ้าง เราติดตามเรื่องราวเวทีชีวิตของเธอกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือนางงามสาวประเภทสองของเราในวันนี้นะคะ นายเสกสรร Maudkhunthod หรือน้องก๊อตของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ และเรื่องราวความเป็นมาการประกวดนางงามของน้องก๊อตเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะน้องก๊อตก็เริ่มประกวดอายุตั้งแต่ 15 ปีค่ะ ก็เป็นนางงามทั่วไปนี่แหละค่ะ ก็ประกวดมีการร่วงบ้าง ชนะบ้าง ได้รางวัลกลับมาบ้านบ้าง หรือบางเวทีน้องก๊อตแพ้นะคะ น้องก๊อตก็ไม่ได้เสียใจค่ะ เพราะว่าถือเป็นประสบการณ์ชีวิตค่ะ
ค่ะ และชีวิตประจำวันของน้องก๊อตนี้ ใช้เวลาว่างยังไงคะ แบ่งเวลาอย่างไรในการใช้ชีวิต
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าน้องก๊อตกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ ก็ชีวิตประจำวันของน้องก๊อตนะคะ ระหว่างตอนเช้าถึงเย็นนะคะ น้องก๊อตก็เรียนตามปกติค่ะ พอตกเย็นน้องก๊อตก็จะช่วยพ่อแม่ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ เพราะว่าบ้านของน้องก๊อตนะคะ ได้เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวประจำค่ะ แล้วพอมีเวลามีงานประกวดอย่างนี้นะคะ น้องก๊อตก็จะมาหาบุคคลบุคคลหนึ่งก็คือพี่แบ๊กค่ะ ก็คือน้องก๊อตแทนตัวของเขาว่าเป็นคุณแม่ค่ะ เพราะพี่คนนี้เขาได้ส่งน้องก๊อตประกวดค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ นี่ก็คือพี่แบ๊กของเรานะคะ ค่ะ พี่แบ๊กคะ ดิฉันก็อยากจะถามว่าทำไมพี่แบ๊กถึงได้มาเป็นพี่เลี้ยงนางงามเดินสายคะ
อ๋อนะคะส่วนตัวพี่เองเนาะพี่ต้องบอกก่อนนะคะหนึ่งเลยก็คือเนาะที่พี่อยากมาส่งนางงามเดินสายนะคะมันเป็นความรักความชอบส่วนตัวนะคะที่จะอยากเห็นลูกสาวตัวเองได้ใส่ชุดสวยๆนะคะใส่ของสวยๆมีได้มีเวทีประกวดอะไรอย่างนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ แล้วพี่แบ๊กได้เป็นพี่เลี้ยงนางงามนี้นานเท่าไหร่แล้วคะ กี่
ส่วนตัวพี่เองเลยนะคะพี่ก็ทำมาประมาณ7-8ปีแล้วนะคะแต่จะมาจริงๆจังๆช่วงหลังๆนี้ก็คือช่วง4-5ปีหลังนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะ ถามถึงน้องก๊อตน้องก๊อตเป็นอย่างไรบ้างคะได้มาร่วมได้อยู่ในวงการของพี่แบ๊ก
อ๋อค่ะส่วน น้องก๊อตตัวน้องก๊อตเองนะคะก็มาอยู่กับพี่ได้เกือบเป็นปีแล้วนะคะ เนาะก็สำหรับตัวน้องก๊อตเองก็เป็นเด็กดีคนหนึ่งเลยนะคะมีบุคลิกภาพที่ดีนะคะก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าสวยระดับหนึ่งนะคะแต่ก็คือยังไม่เป็นตัวท็อปของภาคอีสานเรานะคะ
ค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงท้ายของการสัมภาษณ์น้องก๊อตในวันนี้นะคะ น้องก๊อตอยากจะฝากแง่คิดให้กับนางงามที่อยากจะมาเดินสายแบบน้องก๊อตนี้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะน้องก๊อตก็อยากจะฝากไว้ว่าก็ คนเรานะคะจะประกวดนางงามได้ไม่จำเป็นจะต้องสวยที่สุดหรือเก่งที่สุดขอแค่คุณมีความพยายามเหมือนน้องก๊อตค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวเวทีชีวิตของน้องก๊อต ดิฉันก็อยากจะฝากไว้ว่าการดำเนินชีวิตของสาวประเภทสองหลายๆคนนั้นไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบ ล้วนแต่ มีความพยายาม ความมานะของคนคนนั้น และต้องมีความเคารพ ความซื่อสัตย์ ต่องานของตนที่ได้รับมอบหมายค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณ น้องก๊อต ที่ได้มาเล่าประสบการณ์ชีวิตเวทีชีวิตของนางงามในวันนี้ค่ะ